เป็นเวลากว่า สิบ ปีแล้วนะครับ ที่นวัตกรรมภูมิคุ้มกันบำบัดของแอปโก้เนี่ยได้ช่วยผู้ที่มีปัญหาจากมะเร็งหรือเนื้อร้ายให้รอดชีวิตและมีคุณภาพชีวิตเหมือนคนปกติมากกว่าพันราย ก็สร้างความพึงพอใจให้กับคณะนักวิจัยของเรา แล้วก็ใช้ความปลื้มปิติให้กับผู้ที่เขารอดชีวิต และก็มีคุณภาพชีวิตดีขึ้น ปัจจุบันเนี่ยในประเทศไทยผู้ชาย ห้า คนเนี่ยจะเป็นมะเร็ง หนึ่ง คน ผู้หญิง หก คนก็เป็นมะเร็ง หนึ่ง คน เราจะเป็นหนึ่งในนั้นหรือเปล่า แม้ว่าขณะนี้เรายังไม่เป็นมะเร็ง โอกาสก็คือคือหนึ่งในห้า ถ้าเรารอให้เป็นมะเร็งแล้วก็มาจัดการไหม มันคงจะไม่ดีแน่ เราจะมีวิธีการที่ป้องกันได้ โดยการใช้ภูมิคุ้มกันนี่แหละ เพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกันเพื่อให้มันป้องกัน จากการที่เรามีสูตรที่ชัดเจน พิสูจน์แล้วที่ศูนย์วิจัยเทคโนโลยีชีวการแพทย์ว่ามันสามารถเพิ่ม killer T cell เพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะปรับขนาดการใช้นวัตกรรมของเราให้มีภูมิคุ้มกัน แล้วก็ป้องกันการเป็นเนื้อร้ายหรือการเป็นมะเร็งได้อย่างแน่นอน โดยปราศจากผลข้างเคียง เพราะสิ่งที่เราทำมานั้นก็เกิดขึ้นจากการใช้สารสกัดมังคุด จากงาดำ จากถั่วเหลือง จากฝรั่งและบัวบกผสมกัน ซึ่งมีการพิสูจน์แล้วว่า สร้าง killer T cell ผ่านการกระตุ้น เม็ดเลือดขาว ที เอช หนึ่ง และ ที เอช สิบเจ็ด นอกจากว่าการใช้นวัตกรรมภูมิคุ้มกันป้องกันจะสามารถทำให้รอดจากการ ติดเชื้อร้ายโรคร้ายทั้งหลาย ผู้ที่จะบริโภค นวัตกรรมนี้ ก็จะมีผิวสวยหน้าใส มีคุณภาพชีวิตที่ดีกินได้นอนหลับ อันนี้เป็นประสบการณ์ที่เราได้พบจากผู้ที่ใช้นวัตกรรมของเราอย่างต่อเนื่อง นอกจากการใช้นวัตกรรมภูมิคุ้มกันป้องกันแล้ว เรายังสามารถทำให้คุณภาพชีวิตดี แล้วก็เพิ่มให้อายุยืนด้วยครับ